วันที่เราให้มาอัฟซึ่งกันและกัน เป็นวันนี้เป็นวันที่เราให้แสดงถึงความรักซึ่งกันและกัน พ่อมาอัฟให้กับภรรยาและลูกๆแม่ก็มาอัฟให้กับสามีและก็ลูกๆบรรดาลูกๆทั้งหลายก็มาอัฟขอมาอัฟจากคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ขอมาอัฟให้กับเพื่อนบ้าน คนที่มี จีรานของพวกเราแล้วก็มุสลิมทั่วโลก พี่น้องที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ซึ่งเป็นวันที่มีเกียรติ อย่างยิ่ง สำหรับคนมุสลิมทุกคนนั้น มีความเท่าเทียมกันหมดเลย ไม่ว่าเขาจะอยู่เป็นชนชั้นใดก็แล้วแต่เป็นผิวพรรณใดก็แล้วแต่ ทุกคนที่มีกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นั้นมีความเสมอภาค ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มุสลิมทั้งหมดนั้นเปรียบเสมือนร่างอันเดียวกัน ไม่ว่าเขาจะอยู่สถานที่แห่งไหนก็แล้วแต่ ถ้าหากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายเกิดการป่วยหรือเกิดการไม่สบายขึ้นมานั้น ทั่วร่างกาย ก็จะมีความเจ็บไปด้วย ทั่วร่างกายก็จะมีการอดหลับอดนอนไปด้วย นี่แสดงถึงความเป็นเอกภาพของอิสลาม ไม่ว่าเขาจะใช้ภาษาอะไรไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนกันแล้วแต่ แต่ในเมื่อเขามีกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขาคือพี่น้องกัน แล้วก็พี่น้องทั้งโลก โดยเหตุนี้พี่น้องที่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็นวันสำคัญเขาเรียกว่าอีดิลอัฎฮาเนี่ยคือการเชือดกุรบาน การเชือดกุรบานเนี่ยก็ ความเป็นมาเกิดมาจากการที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามต่อสลามได้ทำการกุรบาน ได้ทำการเสียสละ เพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการกุรบานอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมานาซิกุลฮัจญ์ทั้งหมดระบบการทำฮัจญ์ทั้งหมดนั้นเกิดมาจากการเสียสละของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามต่อสลาม พี่น้องที่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุตบะห์สั้นๆวันนี้นะผมจะสรุปเรื่อง หลังจากที่นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามต่อสลามได้เสียสละอัลลอฮ์ได้บัญชาให้ไปทิ้ง ครอบครัวและก็ลูกแล้วก็หลังจากนั้นนะ อัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้บัญชา ให้ไปเชือดลูกให้ไปเชือดลูกลูกที่กำลังน่ารักนี่คือการกุรบานที่สุดยอดการกุรบานที่ต้องเฉือนหัวใจเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาได้รู้แล้วว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีความรักลูก แต่จริงแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้เชือด อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการจะให้เป็นแบบอย่าง เพื่อที่จะให้คนชนรุ่นหลังนั้นได้ปฏิบัติตามแค่นั้นเอง หลังจากที่นบีอิบรอฮีมได้ไปหานบีอิสมาเอลได้ไปหาครอบครัว ที่มักกะฮ์ แล้วก็ได้บอกว่า ยาบุนัยยะโอ้ลูกรักของฉัน อินนีอารอฟีมานามีแท้จริงฉันนั้นได้ฝันเห็นในความฝันของฉันนั้น อัซบะฮะกะ เชือดคอท่าน ฟังสุดมาซาตารอและเจ้าจะว่าอย่างไง นี่คือคำพูดของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามและพวกนบีอิสมาเอล แต่พี่น้องที่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเป็นนบีของอัลลอฮ์แล้วก็เป็นลูกของนบีของอัลลอฮ์ นะอิบรอฮีมนี่เป็นคอลีลุลลอฮ์นะเป็นสุดที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีอิบรอฮีมก็ได้บอกว่ายาอาบาตีโอ้พ่อจ๋า ฟังสุดมาตุมัด จงทำอิฟอันมาตุมัดจงทำตามคำสั่งของบัญชาของอัลลอฮ์เถิด ด้วยนี้นบีอิบรอฮีมก็ได้เตรียมมีดแล้วก็เตรียมเอานบีอิสมาเอลไปตั้งไว้ที่ทุ่งมีนาแล้วก็ทำการเชือดในตอนเชือดก็กล่าวตักบีรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัม การตักบีรเนี่ยเป็นการแสดงบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็การเชือดกุรบานเนี่ยก็เป็นการเชือดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พี่น้องที่ของอัลลอฮ์ตะอาลามีดไม่มีความสามารถที่จะเชือดคอนบีอิสมาเอลได้ เชือดกี่ครั้งกี่ครั้งก็เชือดไม่เข้า หลังจากนั้นนบีอิสมาเอลบอกว่า อายะเอ๋ยโอ้พ่อจ๋า พ่ออาจจะมีความรักต่อฉันไม่มีแรงที่จะกดมีดให้ไปกินนะให้ไปบาดคอได้ให้ไปเชือดคอได้ ท่านจงเอาผ้าปิดตาเถิด หลังจากนั้นนบีอิบราฮิมเอาผ้าปิดตาตัวเองแล้วก็เชือด ในลักษณะนั้นแหละยิบรออีลอะลัยฮิสสลามต่อสลามก็ได้มาเปลี่ยนนะเอานบีอิสมาเอลออกมาแล้วก็ใส่นะกีบะนะหรือว่าใส่แกะไว้แล้วก็เชือดคอนั่นแหละก็เชือดกินหลังจากเชือดเสร็จแล้วปรากฏว่าที่เชือดไม่ใช่นบีอิสมาเอล พี่น้องที่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสัตว์เป็นกีบะ ด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาก็เลยให้การทำฮัจญ์ทุกคนนั้นรุกลหนึ่งต้องคนที่ไปทำฮัจญ์นั้นต้องทำกุรบาน นี่คือมิลละห์แนวทางของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามต่อสลาม และสำหรับคนที่ไม่ไปทำฮัจญ์ที่เขามีความสามารถเขาก็สามารถที่ทำกุรบานได้ในวันนี้เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับคนที่ยากจนแสดงถึงความรักความเมตตาเรามีอันจะกินเราก็แจกจ่ายให้กับคนอื่นนี่คืออันอิสลาม อัลลอฮุอักบัร